สวัสดีค่ะ ออนไลน์ค่ะ
สวัสดีค่ะ เม็ดทรายค่ะ
วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่อง การหาหรมแบบยูคลิดค่ะ
จัดทำโดย นางสาวณิชนันท์จันทสิงห์เลขที่ 35ม 4.12 ค่ะ และนางสาวมนดาวดวงสุขเลขที่ 36ม 4.12 ค่ะ
ขั้นตอนวิธีแบบยูคลิดคือวิธีการหนึ่งในการหาหรม หรือจำนวนที่มากที่สุดที่หารจำนวนเต็มทั้งสองจำนวนนั้นลงตัว ขั้นตอนของวิธีการยูคลิดมีดังนี้ 1. เขียนจำนวนที่ต้องการหาหรมเรียงต่อกัน 2. ถ้าจำนวนที่น้อยกว่ามีค่าเป็น0คำตอบคือจำนวนที่มีค่ามากกว่า และจบการทำงาน บรรทัดต่อมา เขียนเศษที่ได้จากการหารจำนวนที่มากกว่าด้วยจำนวนที่น้อยกว่า คัดลอกจำนวนเต็มที่มีค่าน้อยกว่าลงในบรรทัดเดียวกัน
โดยตัวเลขที่เราจะนำมายกตัวอย่างการหาหรมแบบยูคลิดในวันนี้คือ 301,981 และ 449,573 ค่ะ ในรอบที่ 1 จำนวนที่น้อยกว่ายังไม่เป็นศูนย์คำนวณเศษของการหาร 449,573 ด้วย 301,981 ได้ 147,592 ดังนั้นจะเขียน 147,592 แทน 449,573 ในรอบที่ 2 ในรอบที่ 2 จำนวนที่น้อยกว่ายังไม่เป็นศูนย์คำนวณเศษของการหาร 301,981 ด้วย 147,592 ได้ 6,797 ดังนั้นจะเขียน 6,797 แทนที่ 301,981 ในรอบที่ 3 ในรอบที่ 3 จำนวนที่น้อยกว่ายังไม่เป็นศูนย์คำนวณเศษของการหาร 147,592 ด้วย 6,797 ได้ 4,855 ดังนั้นจะเขียน 4,855 แทน 147,592 ในรอบที่ 4 ในรอบที่ 4 จำนวนที่น้อยกว่ายังไม่เป็นศูนย์คำนวณเศษของการหาร 6,797 ด้วย 4,855 ได้ 1,942 ดังนั้นจะเขียน 1,942 แทน 6,797 ในรอบที่ 5 ในรอบที่ 5 จำนวนที่น้อยกว่ายังไม่เป็นศูนย์คำนวณเศษของการหาร 4,855 ด้วย 1,942 ได้ 971 ดังนั้นจะเขียน 971 แทน 4,855 ในรอบที่ 6
ในรอบที่ 6 จำนวนที่น้อยกว่ายังไม่เป็นศูนย์คำนวณเศษของการหาร 1,942 ด้วย 971 ได้ 0 ดังนั้นจะเขียน 0 แทน 1,942 ในรอบที่ 7
และในรอบที่ 7 เหลือเลข 0 และเลข 971 โดยจำนวนที่น้อยกว่าเป็น 0 แล้ว ดังนั้นหรมของ 301,981 และ 449,573 จึงมีค่า 971 ค่ะ
จบการนำเสนอแล้วค่ะ
จบการนำเสนอแล้วค่ะ
แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ